เดี๋ยวแก้วตาสิ
พอดี
ให้สาวคำม่วน
พอดีว่าเราต้องการใช้แรงงานอยู่
อ่าใส่ให้งานมา เบิ่งดู
โอเค
รอด้วย เคราะห์ด้วยแปลว่าตำข้าว ว้าว
เด็ดเข้ากับเจ้าเหี้ยได้ เออเอาใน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 
ยาย
ในในเออในใน
อันนั้นมันสั้น
ต้องแบบยาว
เออ
อันนั้นมันสั้นโพดเอาอันยาวไป
ๆนี่โอ้แม่น้อย โอ้เห็นเสน่ห์
โอ้อันนี้บอกคนที่มีเมียสองคน
เออนี่แหละ
อ่ารูปหล่อรูปหล่อ
หล่ออีกเนี่ย
หล่อ ไออีสาเจ้าดี
ได้ไปเต้งเอาป่ะ
อ๋อแต่งมา
แต่งแต่ง
เขาได้ขออนุญาตถามบ่
บ่มีเนาะตะกี้บ่มีเงิน
อ๋อ อุ้ยตัวบง อีตัวบง
อยู่ในต้นไม้บ่
นี่ป้าตัวบง
อ๋อนี่นะ
คือค่าเดี๋ยวเก็บตัวบงทุกคน เฮ้ยตัวบงป้าตัวบง เต็มเลยนี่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  ชาวบ้านแห่งนี้ก็จะจะเก็บไปบอ่าเก็บตัวบงทุกคนเนาะกับไปเฮ็ด อาหารทุกคนไปปรุงแต่งเฮ็ดอาหารเนาะนี่ก็จะเป็นอาหารสั้นเลิศเลยทุกคนเนาะของชาวบ้านแถวๆนี้เนาะ เส้นทางของมื้อนี้ ก็คือเราจะผ่าป่าของต้นวิกทุกคน ถ้าจะไปใส่มือนี่
จัก เป็นทางลัด
เป็นทางลัดเหรอ
เป็นทางลัดโอ้โหเอาตู้ข้าไปใส่
เขายังโมโหทุกคนว่าเขาจะไปใส่ แต่ว่าเราต้องติดตามเนาะให้ทุกคนติดตามเส้นทางของเราเนาะ แล้วเรากับผ่าต้นอันนั้นเลยทุกคนนี่ ต้นวิกเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้น
เข้าไป
ต้นวิกทั้งนั้นเลยทุกคนต้น ที่กระเจ้าเอาไว้ให้เจียทุกคน น่าจะเป็นทางลัดอีกอย่างสักอย่างทุกคนไปหาหมู่บ้านอีกอย่างสักอย่าง
ไปที่เลยนะ น่าจะเป็นทางลัดเข้าไปในหมู่บ้านอย่างสักอย่างนี่แหละนะฮะเดี๋ยวถ้าเบิ้งเอา แต่เบิ้งแล้ว น่าจะเป็นทางสวนมากกว่าน่ะ
เนาะ
ทางไปให้ไปหน้าเขา ระวังหัว ขึ้นเนินลงเนิน ลบมอบ มอบ
ทางลัดที่โคตรมันทุกคน แล้วออกกำลังกายแล้วเนาะออกกำลังกายคอเนาะ เข้าบูฮู้ว่าจะไปทางลัดไหนทุกคนเนาะจะไปหาฮอดหมู่บ้านไหนเนาะ แต่ก็จะให้ทุกคนเบิ่งไปพร้อมๆเฮาเนาะเพราะว่า มันท้าทายดีทุกคนตื่นเต้นดีเนาะไปแบบนี้กันไหม อู้ อ้าย
พร้อม
อันส่วน
โอ้พี่โอ้ทางลัด
โอ้ เข้ามาแล้ว
เป็นทางลัด
ทางลัดนี้เลย
เป็นทางลัดเป็นทางลัด เอามาพี่มันจะออมหมด มันจะบ่ผ่านแกล้งกระล่องนะ
แม่ ก็มาทางลัดกับพักมาหนึ่งคนเพราะว่ามันเป็นทางไปหน้าไปให้เขาเนาะ
มันจะไปแกล้งลิ้นแกล้งลิ้น
อ๋อ
อย่าลืมแกล้งลิ้น
น่าจะไปแกแก่งลิ้นทุกคน เดี๋ยวเบิ่งกันนะว่าแก่งลิ้นมันจะเป็นยังไง ก็เห็นแต่อยู่ในคลิปอ่าของอ่าอันเพื่อดับ มื้อนี้เราจะมาไปเบิ่งด้วยตาของเราเองเนาะนี่ป้าที่โทรทางสั้นแท้ อู้แค่นี้กับเจ้ากะจูดป่าทุกคน กับเจ้าน่าจะเฮ็ดสวนเนาะนี่ก็เป็นธรรมดาทุกคนเพราะว่าอ่าชาวบ้านแถวนี้ก็จะให้เฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะ โอ้ แก่งลิ้น ในที่สุดเราก็มาฮอด บ้านอ่ะ
หรือว่าขาครับก่อนบ่
ไปใช้นี่
อ่า
อันนี้ไปใช้
อันนี้กับบ้านคูณสี่เข้าไปนี่แป๊บเดียวหรือว่า
อ๋อ
อ๋อ
สิแวะถ่ายบ่หรือว่าขามาจังถ่าย
ก็แล้วแต่แล้วแต่ละได้เบิร์ด ขามาก็ได้หรือว่าจะเข้าไปเลยบ่
ได้หมด เข้าไปเบิ่งก่อนบ่
เบิ่งก็ได้ปะ
เออเขาเป็นอะไร
เบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งก็ได้บ้าน
อันนี้จะเป็นบ้าน
บ้านพุ่มสี
บ้านคูณสี่
บ้านคูนสีทุกคน
โอ้
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ
บ้านพุ่มสี
ไอไอก็จะพาเราเข้าไปเบิ่งกันว่าบ้านคูนสีมันจะเป็นจังไหนเนาะ
ห้ามตัดไม้ทำลายป่าติดป้ายไว้เด้
อ้าว
ติดป้ายห้ามตัดไม้
อืม มีติดป้ายห้ามตัดไม้พร้อม
แต่เผาเลย
เออมันก็จะเผาทันที <laughs> อ่ะทุกคน
ห้ามตัดไม้ชาวบ้านก็โอเค
พูดนะ
บ่ตัดก็ได้
อ่าเผาอย่างเดียวเขาว่า
บ่ตัดไม้ก็ได้เผาเลย
อ่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเพราะว่า เป็นเขตหาอยู่หากินเขาเนาะแม่น
ทำมาหากินหาอยู่หากิน
คันบ่ตัดไม้ทำลายป่ากับบ่มีข้าวกินทุกคนบ่มีอ่าเงิน
เจ้าเจ้าหา บ่ตัดก็บ่มีพื้นที่ใด
อ่าเนาะเพราะว่ามันเป็นบ่อนปลูกอ่ะ หมอกปลูกมันปลูกข้าวกับเจ้าเนาะทุกคนเนาะเป็นข้าวข้าวให้เขาเนาะ
ลงเนินนะนี่
ธรรมดาทุกคนที่เขาเจ้าตัดไม้เนาะ
นี่เราลงเนินนะเนี่ย
ลงเนินบ่
ลงเนิน
เขาจะไปหมู่บ้านอ่าคูนสีทุกคนไปเบิ่งกันเนาะเป็นยังไงนะหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ โรงเรียนประถมคูนสี เป็นโรงเรียนอ่าที่เฮ็ดด้วยไม้ทุกคนบ่แม่นดินเนาะ โอ้ขึ้นภูแล้วบัดนี้ ปิ้ว เป็นประมาณนี้นะหมู่บ้านก็ สบายดี
รันสวน
วันสวน รันสวน
โอ้
โอ้หมู่บ้านนี่ก็คักดีเนาะ
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกนะ
อืมเห็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นนะเห็นหมดเลย เห็นหมู่บ้านหมดเลยทุกคนเลย อืมบ้านคูนสี
เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต
Hello
สบายดี
สบายดี hello hello
นี่ เฮากะอยู่กับไอ้ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์นี่แล้วกะ
หมายพามันลุย
สบายดีไอ้ตุ๊กวิถีลาวนี่มื้อนี้กะไอ้ตุ๊กเพิ่นเนาะเป็นไกด์พาพวกเฮาเนาะ
สบายดี มา
มา
ตามเข้า
แม่มาตามเข้าเนาะ
มาทดลองตามเข้า
มาเลาะเบิ่งหมู่บ้านต่างๆทุกคนอันนี้จะเป็นหมู่บ้านคูนสีนี่เองทุกคนนี่แล้วกะ
ไผไผอยากตำซอยแน่
เอ้ยแก้วตาพาเลาะเนาะ
เมื่อยบ่
มาเดี๋ยวเฮาตามให้เอง
มามา
อ่านี่นี่นี่
อ่า เดี๋ยวแก้วตาสิ
พอดี
ให้สาวขมวน
พอดีว่าเฮาต้องการใช้ให้งานอยู่พอดีทุกคนอ้าวขออนุญาตเด้อ
อ่าใส่ให้งานมา เบิ่งดู
โอเค
เออ
รอด้วย
เคราะห์ด้วยแปลว่าตำข้าว
โอ้ต่ำเลยเนาะ อันนี้ว่ะ
ว้าว
เฮ็ดเข้ากับเจ้าเฮียได้
เอา ตำให้แล้วได้ตายแล้ว ไก่กระจอบกินอยู่ อืมตำข้าวเนาะสาวขมวนการลองเบิ่งเออ
เป็นการออกให้งานได้ดีทุกคน
การให้แก้วตาตำก็คือสิ
ฮ้อนเนาะ
เฮียออกจากโคกเบิด
คือเฮียกระเต้า
อืม
การตำข้าว้
เอ ยกระเต้าลึก
เออ เออ โอ้ย
อ๋อเมื่อยแล้วบัดนี้เอา
ให้แล้วได้เอาให้แล้วได้
เมื่อยแล้วบัดนี้
เออให้แล้วได้
เห็นบ่เพื่อสิได้กินข้าวกินน้ำน่ะ
อันนี้จะเป็นเป็นข้าวไห่เนาะ
แม่น
เห็นบ่
เป็นข้าว
อืม
เออ
ไห่ทุกคนเม็ด
คือคือ
เอามึงดู
กะเม็ดมันก็จะเม็ดคือนี้อ่ะ
สองสาวนะเอามึงดู
คืออยู่ได้
เออ
อ่ะให้แค่ให้แค่
ฮะ
จับเออไปนี่โคลาซามึงดูนั่น
ไปไป เบิ่ง
ใส่
นั่นเอามึงดูนั่น
คนละซากซาก
เป็นข้าวไห่เม็ด
เออ
สลับกันเด้อ
สลับกันเด้อ
สลับกันบ่
สลับกัน
เออ
แกตาลงก่อน
เอาสาวไทยกับสาวลาว
อ่า
มันจับบ่ถนัด
เออนั่นแหละ
เจ้าเจ้าได้อันสั้นอันนั้นได้อันยาว
เออ
เออเอาหนึ่งหนึ่ง
<laughs> ค่อยๆเด้อ
สอง หนึ่ง
เออ
อ๋อ
ตามไม่ถึกเด้อตามเที่ยงเที่ยง
สอง
ตำเที่ยงเที่ยงเนี่ยนี่บ่
เออกลับแน่นๆกกำสาก
กำยัง เอา
กำซาก
โอเค
โอ้ยปัญหากรรมอื่นนะ
<laughs> มันกำอื่นเนาะ
กำแน่นแท้
สิแล้ววันนี้เฮา เอาไว้ไว้บ่เอา
เออ
ในใน เออ
เออเอาในใน
เออ
ใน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 
เออตามอ๋อ
เย้ยอันนั้นมันสั้น
ในในเออในใน
อันนั้นมันสั้น
ต้องแบบนี้ต้องแบบยาวๆเออ
เออ
อันนั้นมันสั้นโพดเอาอันยาวไป
จับถนัดเอาทางเอาทางไหนก่อน
อันนี้โอ้สนับสนุนขอบใจเด้อ
ยาเด่นนะเจ๊ เอาทางนี้ก่อนบ่ฮะ
เออทางนั้นก่อนทางน้อยๆก่อน
เออ ถนัดได้ไหมเดี๋ยวนี้ เอา โอ้กว่าจะได้กิน
กองเด้อ
นี่โอ้
เดี๋ยวจะหาผู้บ่าวให้เอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เออเอาเดี๋ยวจะแนะนำผู้บ่าวให้รู้จัก
เอา เออ ต้องอู้อู้แล้วตอนนี้เมยละ
อย่าหยุดให้มันแล้วได้ให้มันแล้วได้ให้มันแล้วได้
มันแล้วได้
ให้มันแล้ว
นั่นก็อย่างหนึ่งเลย
จะใช้เวลากี่นาทีทุกคนกว่าจะเสร็จ ตอนนี้ใกล้ๆจะแลกกันละใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเฮ็ดสาวลาวกับสาวไทย
มา
ให้มันแล้วได้บ่ได้ได้บ่
เอาเอาไปไว้มึงดู
ถ้าตำเข้าบนแล้วนี้ได้เป็นสะพายอยู่นี่เด้อ
เออ
เอาไปแล้วแล้วสะ ไปแล้วแล้วสะ
อันนี้คือ
มีแหง
ต่ำอย่างอื่น
ตอบ
อันนี้คือมาศึกษา
ศึกษา
ขอบใจแล้วแม่เด้อ
ศึกษา
วิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้านคูนซ
เพื่อจะได้กินข้าวเด้ เพื่อจะได้กินข้าวกินีน้ำเข้าใจเอ้ยเด้อ
นี่ กับเพื่อที่ได้ข้าวเม็ดหนึ่งทุกคนกับต้องใช้
ขอบใจเด้อ
โอ้ยเข้าใจคือกัน
เหือแหง อย่างมหาศาล
เข้าใจเด้อ
ขอบใจที่ให้เรียนรู้
โอ้ขอบใจเด้อที่ให้เฮาตามสวยเด้อ
ขอบใจนะ
เดยเดย
เอามาเรียนรู้การใช้ชีวิต
พอได้หัวทุกคนเลย
เมืองกอง
พอได้ให้ชาวบ้านแถวนี้หัวเนาะ
ใจกามเลยเหงื่อแตกเหงื่อ
สภาเมืองกองนี่
นี่คนนะ
แตกบ่แตก
ไม่ใช่ขอบใจ
โดยโดยอ่ะตามเลย
ขอบใจลูกชายครับ
โดยโดย
เหงื่อแตกอีดี
คนนะป้า พอสิได้ข้าวมือไปสีทุกคนเลยไปไปพัดไปมาเนาะ
โอ้เมื่อยดีเลย ว่าจะได้กินอีดี
เมื่อย
ตามคู่มือบ่แม่
เออ
ตามคู่มือเลยบ่
มือหนึ่งกุ้มจะคาบอ่ะ
กูเมื่อย
คู่มือเลย
ตอนเช้าตอนแรง
ตอนเช้ากระตำ
อืม
ตอนเช้านี้ลุกจังโมง
อืม
หกโมง
ตอนเช้านี่หกโมง หนึ่งเข่าจังโมงมานี่
ไก่ขันมึงเขา
ไก่ขันหนึ่งเข่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงก็คือ
สมมติตัวไก่มาคันสามโมงใช่เลยตื่นแต่สามโมงวะ
เที่ยงคืนเนาะของไทย เจ้าบรับบนอนเด้อบ่หกหกโมงก็คือหนึ่งทุ่ม
เออ เออ
เอ้ยบ่แม่น
หกโมงกะแม่น
เที่ยงคืน เที่ยงคืนป้าอันตำเทื่อเดียวเนี่ยกินได้จักมื้อจักคาบ
แม่นกินได้จากมือบ่
ช่างมือ
สองมื้อ
อ๋อ
กินมื้อนี้กับมื้ออื่น
อืมตอนเช้าตอนแรง
อ๋อ
ตอนเช้าตอนแรงนี่ทุกคนแก้วตาก็มาเรียนรู้วิธีการตำข้าวเรียนรู้เป็นยังไง
อยู่นี้นะ ตำเทื่อเดียวได้กินสองสองมื้อทุกคนตำครั้งหนึ่งได้กินสองมื้อเนาะ
บ่มีบ่มีหุ่นเชครับ
จะตำข้างเดียวบ่ หรือจะตำสองข้างแขนนะคะ
ที่ยะมันตกโอเค
เปลี่ยนเดียวเนาะเปลี่ยนเดียวจ้ะ
เบิ่งคอยจับคอยจับเบิ่งได้แขนเจ้านะ
โอ้กามเป็นมัดเป็นมัดเลย
ว่าธรรมดาเด้ผู้ยิ่งอยู่นี่นะก็คือ
เนาะ แข็งแหง
เป็นคนแข็งแห้งนะทุกคนหามีเรื่องอยู่นี่เด้อ
แม่แข็งแหง บอกกับเจ้า ไม้ทุกคน นักแหงเนาะนี่
อืม
นั่ง
แม่ปันไม้พี่กระหัง
นี่
อีหลีนักอีหลีนะอ้าวตามต่อเลยนี่อ่าลบก่อนประมาณนี้ทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเท่ากับ มาศึกษาเรียนรู้เนาะการใช้ชีวิตเนาะของอ่า ชาวบ้าน คูนสีทุกคนเนาะก็ได้เฮ็ดซ้ำนี้ก็เฮาฮู้เลยทุกคนเนาะเพื่อจะได้เข้ามาเนาะนี่ ในคาบหนึ่งก็ต้องใช้เหือแหงอย่างมหาศาลเลยทุกคนเนาะเมื่อกี้ก็คือเฮาต่ำหน่อยเดียวก็ยังเมื่อยทุกคนเนาะอันนี้ก็เจ้ากับเป็นการแบบ ใช้ชีวิตประจำวันเลยเนาะนี่ก็ธรรมดาบ่เมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่เนาะเมื่อยก็บ่แห้งปานใดเนาะเออเพราะว่าได้กินข้าวอิ่มแล้ว
เมื่อย
เมื่อยปุ๊บแล้วก็ไปมาข้าวกินข้าวแล้วก็มีแหงประมาณนี้เนาะเออเมื่อยอยู่ทุกคนไม่เคยก็เมื่อยคือกันนะทุกคนนะกับเพื่อสิ่งนี้เนาะเนาะก็เพื่อ
เมื่อย เมื่อยบ่มีหยังฮะ
เพื่ออิ่มท้องเพื่ออิ่มท้องเนาะก็จำเป็นทุกคนนี่
เออ
ตะกี้สมัยตะกี้ ตอนแม่เฮายังน้อยก็ได้ต่ำแบบนี้เลย แม่ต่ำแบบนี้คือเดียว
เจ้า
โดยโดยแมนกันอยู่ชนบทคือกันแมน
อยู่อันใด
อู้อยู่แต่ปูนคำม่วนผู้ไปแถวบ้านทงเมืองหลวงไปไกลๆพวกนี้ปีนผู้ปีนผาไปบ้านแถว ก็สไตล์แบบนี้แหละกระทางกระแดงคือแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวนี้ยังทางแดงอยู่เลย <laughs> ยังมีการเปลี่ยนแปลง นี่
บ่มีหยังจะตั้มฮะ
แม่นะ สบายเด้อ
เฮือนก็มีลูกเอ้ย
อ่า ประมาณนี้เด้อ
จะได้จังแก่นฮะ
โดยโดยโดยใจเด้อ
เออ
ประมาณนี้คนเนาะ เป็นการอ่า เฮียนฮูเนาะการใช้ชีวิตของชาวบ้านเนาะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเฮียนฮูหลายแล้วทุกคน
เมียสองคนเลยบอก เจ้ามีของดียัง
ฮะ
ได้เมีย
อะไรยัง มีเมียสองคน
แม่น
คนไหนบ่
เมียสองคนอยู่เรือนเดียวกัน
มีเมียสองคน
อ๋อมีเสน่ห์เป็นคนมี
คนนี้กับคนนี้
คนนี้กับคนนี้
นี่คนนี้กับคนนี้ทุกคน เมียลาวอ่ะ เอาบ่หยอกเส้นทุกคนเนี่ย จักปีแล้ว บ่ เออเรากับบ่ฮู้ทุกคนเนาะ
เมียกบ
อ๋อเมียเรามีสองคนทุกคนคุณอ่ะ เมียเรานี่อันนี้เพื่อนของเราเนาะ
สองเมียสอง
เมียสองคนคู่นี้คนหนึ่งนี่นี่ อ่ะทุกคนไปเบิ่งเนาะคุณอ่ะ อันนี้คือเป็นเมียของพ่อคนเนาะ คนทางในเนี่ยก็เป็น เมียกกแม่นบ่ นี่มีสองคนทุกคนนี่แล้วก็เพื่อนนำเนาะนี่ โอ้ เสน่ห์แห้งอีหลีพอนี่ มีมีสองคนทุกคน
ต่อ ต่อไอ้ปอลึก
โต บัด เมีย อันนั้นเฮือน เฮือนอะไรอันนี้เฮือนครัวป่ะอันนั้นเฮือนนอนป่ะ
เออ
วันนี้เมียน้อยก็ไม่ลวงนอนสองข้างเลยป่ะ
สองข้าง
อันนี้เมียน้อย
เออ
แม่น
เออ
อันนี้เมียหลวง
โอ้
นี่เขาผ่านี่เห็น
เขาผ่าเลย
ผ่าเครื่องเลย
นี่อุ้มแม่น้อย
โอ้แห้งเสน่ห์
โอ้อันนี้บอกคนที่มีเมียสองคน
เออนี่แหละ
อ่ารูปหล่อรูปหล่อ
หล่ออีหลีเนี่ย
หล่อได้ ไว้อีสาเจ้าดี
เด้คอยสิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้คอยอยากได้อยู่ทางเฮ็ดบ่ได้ เขาบ่มัก
กะกะนอนกับสองสองคนนั่นวะซ้ายขวา
ซ้ายขวา
มีหลวงกะนอนซ้ายมีมีน้อยกะนอนขวา
ไปแต่งเอาเนาะเมียเมีย
เอาเบิ่ง
เมียน้อยไปแต่งบ่ได้ไปแต่งเอาบ่
แต่งแล้ว
อ๋อแต่งหมดสอง
แต่ง
บ่ได้ขออนุญาตถามพ่อ
บ่มีนะตะกี้บ่มีเงินนะ
อ๋อ
เออแบบว่าฮักมักฮักกันแล้วมาอยู่นํกันเลย
เอาหม้อเอาไก่แตงดอง
หมูเอาไก่นะ
หมูไก่ประมาณนี้
ทำนั้นเราบ่มีเงินเนาะ
มีเนาะเอา
มีหมูมีไก่แล้วก็แล้ว
มีไก่กันแล้ว
แล้วก็อยู่นำกัน
มีหมูมีไก่แล้วก็ยา
มีเงินยาได้เมียโอ้ก็ได้เงินสิบห้าล้านชาวล้านจะได้เมียเห็น
ได้เมียได้เนาะ
เดี๋ยวนี้ค่ะสบายดี โดยสมัยดีให้อย่างนอ
เฮ็ดหยังแม่
เป็นไข้
ฮะ
ลูกเป็นไข้
อ๋อลูกเป็นไข้
ลูกเป็นไข้
โดย
จักมือแล้ว
โอ้ยหลายมือแล้วปีฮอดปีห้นึ่งแล้ว
โอ บ่สำบาย
มาปีหนึ่งแล้วเป็นไข้อะไร
โอ้
อืม
เป็นปีแล้วบ่เป็นไข้
ป้อ
เป็นปีแล้วเป็นบวมจากมันขึ้นหน้าตา
บวม
ตีนก็ใหญ่
ปีนกระบวม
อืม
ขากระบวมบวมทั้งโตเนาะเป็นปีแล้วบ่
บ่ได้ไปหาหมอบ่
บ่มีเงินลูกเอ้ยทุกข์
บ่มีเงินไปหาหมอเนาะ
อืมโดย
ทุกคนเอ้ยนี่ลุกลุกย่างย่างได้อยู่
ลูกบ่ได้
ลุกบ่ได้ก็คือนอนอยู่นี่เป็นปีเลยบ่
โดย
ไปตนนะทุกคน
อ๋อทุกคนผู้หญิงเนาะจักปีแล้วลูกเจ้าคะ
เช้า สี่
อืมเขาสี่ปีละ
เศร้าสี่ปีโอ้ป่วยป่วยไปไสบ่ได้เป็นปีแล้วลุกบ่ได้บวมเบิดเนาะ
โดย อืม
ไปเยาไปหยังเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งได้
บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่อัน
อืม
บ่เจ้า
ไปเหยาไปเหยาไป
ไปเยาเบิ่งแล้วบ่
บ่
อืม
ไปเยาไปเบิ่งอัน
เบิ่งหมอเบิ่งหยัง
เบิ่งมาเบิ่งแล้ว
เบิ่งหมอเบิ่งหยังนะ
บ่ได้เป็นหยังบ่
เขาว่าเป็นแนวใด
ก็เป็นน้ำนอดก็ชาติก็เฮ็ดแล้วพระพนี
อ๋อ
อืม
อืม
แกบอกแกบะเกิดหลังตะกี้สมัยตะกี้
อืม
ตั้งแต่กี้แต่ก่อนทุกคน
หมายถึงว่าตั้งแต่คันว่าคนไทยก็เป็นชาติที่แล้วบ่
อืม
อืมชาติที่แล้วประมาณนี้ทุกคน
แม่นล่ะ
ชาติที่แล้วอ่า
ก็ได้เกได้อย่างแล้วก็ยังบ่ทันดีเนาะ
แก่แล้ว
แก่แล้ว
แต่ก็ยังบ่ดีเนาะ
พญา อืมยังบ่
อ๋อ
อืม
ดี
ขอให้กำลังใจสู้ต่อไปเด้อแม่เด้อ
ที่คนนั้น แม่น โดยไว้
โดยโดย
เดี๋ยวมันก็
ดีไว้ซะ
เดี๋ยวมันก็วิต
อืม
โดย
ได้แต่อดเอาเนาะ
อืม
โดยโดย
เฮาก็บ่ฮู้
อีตนเด้
ขอให้ดีไว้เด้อ
โดย
โดยโดยโดย
สบายดี
โดยสำบายด
สบายีดี
โดย
สบาย
ขอบใจ
โดยสบายดี
ดี
ทุกคนเมื่อกี้จากแก้วตากำลัง
อ่ะ
พ่อมายืนอ่าน
เห็นแม่เพิ่นนะทุกคนก็นั่งอยู่เทิงเนาะก็ลูกเราบ่สำบายทุกคนเอ้ยนี่ลูกเราบ่สำบายกับบ่สำบายมาได้ปีกว่าเนาะปีหนึ่งทุกคน ก็น่าจะเป็นแบบโรคเวรกรรมเนาะเห็นแล้วว่าไป มอไปอย่างนั้นทุกคนเนาะกะ หมู่บ้านแถวนี้เขาเจ้ากะจะเสือทางด้านนี้หลายกว่าเนาะทุกคนเนาะจะเป็นหมอเป็นหมอกับเรื่องธรรมดาทุกคนหลังจากที่เฮาหมอแล้วเฮาก็แก้เนาะคันถ้าบ่ดีเฮาก็จะไปหาหมอประมาณนี้ทุกคนเนาะกะแก้แล้วก็ยังบ่ดีเทื่อเนาะทุกคนเนาะ กะอยากช่วยเหลืออยู่ทุกคนเฮาก็บ่รู้จะเฮ็ดจังไดเนาะนี่ ก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะว่าขอให้ดีไวประมาณนี้ทุกคนอืม ค่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างเลาะต่อเนาะหมู่บ้านพูนคูนสีทุกคนเออ ก็จะเป็นหมู่บ้าน น้อยๆนะทุกคนเนาะก็ มีเฮือนติดกันหลายๆทุกคนจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่ามะบลูชนเผ่ามะกองนะทุกคนเนาะ ไปแกลงหลุมปะ อืมรู้สึกว่าทางหลุมมันมีน้ำทุกคนเลย
แก้วตากับที่ว่าหลายๆภาษาในจักหน่อยด้วยก่อน
ฮะ อ๋อโดยโดยสบายดี อ๋อนอนนอน ดิ้นเย็นอยู่ตารางเนาะอืม สบายดีมันสรวน มาถ้าอาบน้ำบ่ เออเย็นเนาะ <laughs> เออเด็กน้อยทุกคนน่าฮักหลายเนาะมาแต่อาบน้ำทุกคนไปเบิ่งกันว่าเป็นน้ำอย่างเนาะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นเนินลงไปทุกคน จะเนินลงหลุมเนาะแล้วก็จะมีหมู่บ้านเลี่ยนๆกันทุกคน โอ้เฮือนหลังนี้คลาสสิกดีทุกคนงามดีเนาะ น้ำที่เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนี่ก็คือน้ำเซระนองทุกคนเนาะนี่ พุ่นนะ จะเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของชาวบ้านนะเนาะก็จะไหลผ่านมาหลายๆหมู่บ้านเลยทุกคนเนาะพุ่นนะ ชาวบ้านก็จะนำน้ำนี่ไปใช้อาบนะทุกคนเนาะนี่ใช้ออกใช้อาบเนาะเอาไปใช้ในเฮือนซานทุกคนเนาะทางพุ่นกะเจ้ากำลังซักเครื่องทุกคนพุ่นอ่าทุกคนแล้วเราก็จะได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งทุกคนเนาะนี่ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเบิ่งหมู่บ้านคูนสีทุกคนก็เป็นหมู่บ้าน อ่า ที่มี อ่าเฮือนติดกันนะทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านขนาดน้อยทุกคนแล้วกันอ่าชาวบ้านที่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีทุกคนเป็นมิตรหลาย
โอ้แต่เนี่ย ครับออกเดินทางต่อครับ ไปเส้นทางที่ดินแดงที่เก่าฮะ แต่ อากาศโคตรอบเอาเลย น่าเล่นน้ำมากเลยสงสัยไปโจดน้ำซีและน้องบ่บริเตรียมขาสั้นมา
จากที่เราขับรถมาอีกหน่อยเดียวนึงทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นบ้านไก่สอนตังอะทุกคนโอ้ตัวดักแด้ นี่มาเบิ่งเนาะ โอ้ตัวบง นี่ตัวบง
อยู่อยู่ในต้นไม้วะนี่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 
นี่ป้าตัวบง
อ๋อนี่นี่ อ๋อนี่น่ะ
อืมให้จำเรากยานทุกคน
นั่นคือตัวบง
นี่ก็คือผ้าเดียวเก็บตัวบงทุกคน เลยตัวบงป้าตัวบง
โอ้หนอนนะหนอน
เต็มเลย
อันนี้อาหาร
นี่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 
อันนี้คืออาหารของชาวบ้าน
นี่นี่ นี่เก็บเลยเก็บเลย
โอ้มันไป
อันนี้เอาไปกินบ่นี่บ่ไปกินบ่เอาไปทอดบ่
อาหารที่ให้
นี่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  นี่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  นี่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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้เก็บเลยเก็บเลย
ให้โปรตีนสู้
โอ มีหลายทุกคน
เจ้าหลาสิเอาเอาดิเอาเอาดิ
ก็จะเอาไปกินนะทุกคนเนาะนี่มีโปรตีนสูงวะ คุณนะป้าขนหนาลูกเลยตอนนี้
เอาให้เพิ่นให้เพิ่นเอามัดเอามัด
เฮ้ย คุณนะนี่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 เร็วเร็ว นั่งทางนี่
นี่นะโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่
เร็ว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 จับเร็วจับเร็ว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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะป้าหลายโตแต่สามโตพุ่นน่ะ
แก้วตา ตัวใหญ่ครับคุณนะ นี่บ่ฮอดนี่บ่ฮอดเห็นมันกำลังมันกำลังลงมามันกำลังลงมากำลังจิตจับเรา
อ๋อ นี่นี่นี่เฮ้ยขนหนาวลุก โอ้ทุกคนขนหนาวลุกเลย
นี่ฮะ เป็น
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ว้าย
เป็นเมนูอาหารที่ให้โปรตีนสูงนะฮะ
นี่นี่
โอ้ระวังทางเฮาขี่ไก่มากระจอดเลยเอ็ดอย่างน้อเพิ่นว่าเก็บตัวบงเพิ่นว่า
โอ้ย อุ้ยขนลุกเลยคนตัวนี้ป้าติโท
เก็บบง
หนาวลุกเลย
เก็บบงมาจ้ามากิน นี่จ้าโอ้นี่ที่บ้านไก่สอนตั้งอะ
โอ้มันดิ้น
โอ้ยโอ้ย
สู้สู้
บ้านอย่างนี้ไอ้
ยานทุกคน
บ้านไก่สอน
<laughs> กระเจ้ากะสะบานเนาะ สะบานแห่งนี้กระเจ้าจะเก็บไปโบอ่าเก็บกระบงทุกคนเนาะกับไปเฮ็ด อาหารทุกคนไปปรุงแต่งเฮ็ดอาหารเนาะนี่ก็จะเป็นอาหารสั้นเลิศเลยทุกคนเนาะของชาวบ้านแถวๆนี้ทุกคนเนาะตั้งแต่เขาขับมาทางเขาเนาะทุกคน อ่าทางเขาเมืองนองแต่ทางอย่างพ้นมาก็ ก็จะเห็นชาวบ้านตั้งแต่แถวนั้นเนาะเก็บกระบงทุกคนเอาไปกินประมาณนี้ทุกคนนี่ จะเป็นอาหารสั้นเลิศนะจ๊ะ
ไก่สอนตั้งอะเป็นยังคือว่าตั้งชื่อว่าตั้งอะ บ่ฮู้บ่เขาว่าตั้งอะไปบ้านหยัง ฮะ
ตะดังตะดัง
ตาราง
ตะดังโอ้ นี่ทุกคน จัดวะ
คนนาลุก
นี่
ทางนั้นย่านบ่
อ่ะแก้วตาสิบอกใบอันนี้นะกินได้
นะคนนาลุกเลยทุกคน
ใบอันนี้นะกินได้เด้อ
กินได้คือกัน
อ่ากินได้แบบเอาเอายอดยอดอ่อนๆใบอันนี้นะไปกิน
ว้าย กระบงทุกคนเห็นเมนูอาหารสเลิศ
นี่ทุกคน
ป้า คนนาลุกแล้วทางนี้
อ้าว
นะ